สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูลย์แช่มชื่น รายการนี้มีทุกคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์ที่ เอ็ม วี Bangkok Today ผ่านดาวเทียมไปทั่วประเทศไปทั่วโลก ต้องขอต้อนรับท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศที่ได้กรุณา แนะนำเข้ามา ว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ควรจะได้มีการพูดถึง วันนี้ผมได้เชิญท่านสวเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ มาร่วมสนทนาในเรื่องที่มีความสำคัญ เนื่องจากเป็นความเห็นของชาวต่างประเทศ ขององค์การระหว่างประเทศที่มีต่อประเทศไทย โดยเฉพาะเราจะหยิบยกรายงานขององค์กรเอกชนครับ ชื่อว่า Human Rights Watch เป็นรายงานประจำปีที่ เกี่ยวข้องกับประเทศไทยยาวครับ วันนี้ก็เลยขอใช้เวลา ทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังเลย ก็ขอต้อนรับท่านเรืองไกร ลีกิจวัฒนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านหายไป
หนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์
ครับผม
เข้าใจว่าคงจะมีภารกิจก็
ครับ
ก็ไม่ต้องให้รายละเอียดก็ได้ว่าไปไหนมายังไงก็
ครับผม อ่า
เป็นเรื่องของบ้านของเมือง ท่านเรืองไกรครับวันนี้เราจะสนทนากันเรื่อง รายงานประจำปีขององค์กรเอกชนที่ชื่อว่า Human Rights Watch
ครับ
สำคัญครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง วันที่สิบช่วงวันที่สิบช่วงเมษาพฤษภาห้าสาม
อ่า
ต่อมาจนถึงคดีความ ถ้าคดีความที่ขึ้นต่อศาลโลกปัจจุบันเนี่ยไม่เสร็จขอต่อวันอาทิตย์วันหนึ่งแล้วกัน
ครับ
วันก่อนผมได้ หารือทาง ไม่ใช่หารือธรรมดาเป็นการสัมภาษณ์คุณโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมซึ่งเป็นทนายความ ของคนเสื้อแดงกันแล้วกันเอาให้ชัดเจน คุณโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมเนี่ยไม่ได้ได้ไม่เสียกับประเทศไทยแต่ว่ามีเหตุเกิดขึ้นก็คือมีการตายอย่างน้อยเก้าสิบเอ็ดศพคนบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า สองพัน ในประเทศไทย เป็นเวลาครบสิบเดือนแล้ว ไม่มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในประเทศไทยในทางที่จะให้ความยุติธรรม ได้จริงๆทางคณะผู้เสียหายซึ่งประกอบด้วยญาติของคนเสียชีวิตญาติของผู้บาดเจ็บรวมทั้งคน ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทั้งหลายจะเรียกว่านปช หรือคนเสื้อแดงก็สุดแท้แต่ ได้นำเรื่องปรึกษาหารือกับทนายความที่ชื่อโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมนี่ คุณโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมสุดท้ายปรากฏว่าเขาถูกห้ามเข้าประเทศไทย ไม่ให้เข้ามาหาข้อมูล เขาเป็นคนสัญชาติเกิดอเมริกาไปเรียนหนังสือจบที่ประเทศแคนาดา มาทำงานที่ประเทศอังกฤษตั้งสำนักทนายความที่วอชิงตันดีซีลอนดอนแล้วก็ โทรอนโต ประเทศแคนาดา แต่ปรากฏว่าห้ามเข้าประเทศไทยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาบอกว่าผมถามว่าเข้าห้ามยังไง เขาบอกว่าก็มีรูปเข้าไปติดตามสนามบินว่าถ้าบุคคลนี้เข้ามา ให้จับได้หรือให้อะไรได้ เขาก็เลยบอกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเขาไม่เข้าดีกว่า ถ้าจะมาพบกับคนไทยก็ขอมาพบ ใกล้เคียงแล้วกันจะพบที่สิงคโปร์จะพบโตเกียวจะพบที่ที่ไหนก็สุดแท้แต่
ฮ่องกงก็ได้
ฮ่องกงก็ได้
อ่าง่ายๆ
ผมก็เลยเรียนว่าเรื่องอย่างนี้นี่ <laughs> เป็นเรื่องที่รัฐบาลไทยไม่บังควรจะกระทำ ผมต้องเรียนท่านนะครับว่าทนายชื่อโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเขามีคดีความที่ต้องว่าความตามอาชีพของทนายความ เขาไปที่อูกันดาไปที่เคนยาไปที่รัสเซียไปที่ บราซิลไปที่ประเทศโตโก ยุโรปตะวันออกรัสเวียคือวันวันหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งนี่เขาเดินทางไม่ต่ำกว่าบางทียี่สิบประเทศ เพื่อจะดูแลคดีความ ถ้าหากเรื่องอย่างนี้มันเผยแพร่ต่อไปในโลกว่าประเทศไทยห้ามเขาเข้าประเทศด้วยเหตุที่เขาเป็นคนว่าความให้ฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาล มันก็เป็นเรื่องที่ไม่บังควรผมจึงเรียนว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะสม ส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมในการพูดจาเกี่ยวกับเรื่องคดีความของคนไทย อย่างน้อยสองร้อยสิบห้าคนที่ถูกตัดสิทธิทางการเมือง แล้วก็พรรคการเมืองไทยอย่างน้อยสี่พรรค ที่ถูกยุบไป บอกว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ชอบด้วยหลักประชาธิปไตยไม่ชอบด้วยหลักปกครองไปยื่นที่ ไอ พี ยู เรียบร้อยแล้ว แต่คดีสำคัญก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมกับท่านเรืองไกรจะพูดกันในวันนี้ ก็คือรายงานเกี่ยวกับเรื่อง เหตุเกิดประเทศไทยเมื่อเดือนเมษายนพฤษภาคมสองห้าห้าสาม จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยคนที่จะถูกจับไปเป็นจำนวนมากเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องนี้กันว่า Human Rights Watch เขาพูดเรื่องอะไร แต่ก่อนหน้านั้นผมเรียนพี่น้องประชาชนเรื่องข่าวที่ น่าสนใจก่อนเรื่องแรกนี่ผมขออนุญาตหยิบเรื่องของ คนสีเหลืองซึ่งวันนี้ก็ดูประหนึ่งว่าไม่ใส่เสื้อเหลืองกันละ ก็ไม่เป็นไรครับพวกเราคือคนไทยแล้วก็ควรจะคุยกันรู้เรื่อง กลุ่มคนไทยที่ชื่อว่า คนไทยหัวใจรักชาติเมื่อก่อนคงจะเป็นกลุ่มเดียวกับพันธมิตรกระมัง หรือคนละกลุ่มผมก็ไม่แน่ใจ วันนี้ได้ออกมาชุมนุมกันที่สะพานมัฆวาน โดยยื่นข้อเรียกร้องกับรัฐบาลสามข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือให้รัฐบาลต้องยกเลิก ข้อผูกพัน ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มีการเซ็นสัญญาความเข้าใจกัน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ลงนามโดยอดีตรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศคุณสุขุมพันธ์หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ที่ยื่นไป คือเรื่องนี้มันมี ข้อตกลงเรื่อง ที่เกี่ยวข้องเรื่องหนึ่งที่เขาอ้างก็คือเรื่องแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
หนึ่งต่อสองแสนแรกมา
มันแล้วแล้วก็มีเรื่องการตกลงกันเรื่องปักปันเขตแดนธรรมดาเรื่องเขตแดนมันจะมีคณะกรรมการร่วม
ใช่
ระหว่างไทยกัมพูชา
ครับ
ที่ชื่อว่า เจ บี ซี
อ่ะ
ถ้าพี่น้องประชาชนไม่เข้าใจว่า เจ บี ซี คืออะไรก็คือ Joint Joint Border Committee หรือหรืออะไรประมาณนี้แหละนะครับ เขาก็จะมีการเจรจากันอยู่แต่วันก่อนคุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์กับ คุณวีระสมความคิดที่เขาไปถ่ายรูปไปอะไรต่างๆเนี่ยโดยไม่บอกทั้งทหารไทยโดยไม่บอกทั้งทางการไทย เข้าไปก็ปรากฏว่าถูกจับก็ทำให้เพื่อนๆทางเมืองไทยกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติคงจะโกรธแล้วก็หยิบเรื่องนี้มาเป็นประเด็นด้วย ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็ต้อง ต้องคิดให้รอบคอบนะครับ ประเด็นที่สองที่ขอไปก็คือเรื่องขอให้ประเทศไทยนี่ถอนตัวจากภาคีมรดกโลก ผมก็คิดว่า มรดกโลกเป็นองค์กรเรื่องที่มาดูแลเช่นอยุธยา เขาใหญ่ หรือแม้แต่สิ่งที่เป็นของวัตถุโบราณหรือ ไม่ใช่ว่าเป็นป่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติ ที่เขาไม่ต้องการให้ถูกทำลายเนี่ยเขาจะมีการปกป้องไว้ ล่าสุดอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับปราสาทพระวิหาร แล้วก็เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นว่าพอไทยทะเลาะกับกัมพูชา กลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติท่านก็บอกว่าให้ไทยถอนตัวจากมรดกโลกเสีย ซึ่งเป็น ข้อเรียกร้องที่ใหญ่ ใหญ่ผมเรียกว่าใหญ่เกิน ที่รัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ตอบสนองให้ลำบาก เรื่องที่สามเนี่ย อาจจะทำได้ง่ายกว่า แต่ก็ยังไม่ควรทำ เป็นปัญหาที่อาจจะนำไปสู่สงครามระหว่างไทยกัมพูชาได้ก็คือขอให้ผลักดัน คนกัมพูชาที่มาอยู่ประเทศไทย ทั้งหมดที่บอกว่ามาโดยไม่ชอบด้วย ให้กลับประเทศไป ผมคิดว่า การคิดอย่างนี้คือคือลืม มุมมองทางด้านมนุษยชนไป ผมก็เลยคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุผลที่ยกขึ้นมาเพื่อให้รัฐบาลทำไม่ได้ และเพื่อจะอ้างอิงให้ใครก็ตามให้มาทำงานแทนรัฐบาลซะหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถาม ที่ผมมีนะครับเป็นความในใจผมไม่ได้รับการชี้แจงจากใครแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์โฆษก ของกลุ่มจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ให้ชัดเจนว่า เข้าใจว่าคุณปานเทพนี่ก็ก็ความคิดการศึกษาระดับปริญญาเอก ผมว่าไม่ควรจะทำอะไรบุ่มบาม ถ้า ไม่มีเหตุผลวิธีการทางการทูตเนี่ย ผมก็คิดว่ามันน่าจะมาทบทวนความคิดหรือวิธีดำเนินการกันใหม่อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง ท่านเรืองไกรอาจจะให้ความเห็นในเรื่องที่สอง เรื่องที่สองเนี่ย ผมผมเรียนว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเฉพาะวันที่ยี่สิบสามมกราคมที่ผ่านมา เป็นเรื่องสำคัญและก็ยังต่อเนื่องอยู่ มี ผู้พิพากษา ศาลอาญาโลก ไอ ซี ซี นะฮะ International Criminal Court ชื่อว่า Hans Peter Kaul ฮันส์ปีเตอร์คอลหรือคาร์ลเนี่ย K U K A U L นะครับท่านเป็นรองประธานศาลคนที่สอง คนที่สองแล้วก็ทำท่าว่าจะเป็นประธานคณะกรรมการในศาลนั่นเพื่อพิจารณาการจะรับคดีใดหรือไม่ พอท่านมาที่ประเทศไทยเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเฉพาะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้ให้สัมภาษณ์อย่างน้อยก็ในหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์แล้วก็ใน ทีวี ที พี บี เอส บอกว่า the ไอ ซี ซี court had no jurisdiction to decide on political crimes in Thailand คือโดยกฎหมายโดยกติกาผมเข้าใจ ว่าประเทศไทยยังไม่ได้มีการทำ ไม่ให้สัตยาบัน คือการที่รัฐบาลจะไปตกลงอะไรกับประเทศไหนเนี่ยโดยกติกาที่โลกประชาธิปไตยเขากำหนดก็คือว่าต้องได้รับความเห็นชอบความยินยอมจากประชาชน เพราะฉะนั้นการไปทำสัญญาของกระทรวงต่างประเทศหรือใครก็ดี เขาต้องมาถามที่สภาก่อนสภานี่หมายถึงทั้งวุฒิสภาท่านเรืองไกรสังกัดอยู่วันนี้ แล้วก็สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็มาลงมติว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเขาเรียกว่า ให้สัตยาบัน
ครับ
ปรากฏว่าโรมสแตจูเนี่ยหรือ ธรรมนูญกรุงโรมเนี่ยประเทศไทยมีการลงนามไว้โดยกระทรวงต่างประเทศแต่ว่าเรายังไม่ให้สัตยาบันนะครับก็ยังไม่มีรัฐบาลใดเสนอเข้าสภา เรื่องอย่างนี้ก็สำคัญ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่า ตัวท่านประธานรองประธาน ไอ ซี ซี Hans Peter Kaul นี่ จึงไม่ให้สัมภาษณ์เช่นนั้น ทำให้คนจำนวนหนึ่งถามเข้ามามากว่าเอ๊ะทำไมดร.วิบูลย์มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็เลย เรียนถามไปทางท่านทูตเยอรมันประจำประเทศไทยเพราะว่าผู้พิพากษา ไอ ซี ซี ท่านนี้เนี่ยเป็นคนเยอรมันแล้วก็มาที่สถานทูตตอนให้สัมภาษณ์ท่านทูตเยอรมันก็อยู่ ผมจึง ถามท่านว่า ความจริงเรื่องนี้เนี่ยท่าน รองประธาน ไอ ซี ซี ท่าน ได้ข้อมูลเพียงพอหรือไม่ท่านได้จากใครได้จากฝ่ายรัฐบาล หรือลำพังดูแต่เพียงปวิอาญาของศาล ไอ ซี ซี คือ ในศาลทุกศาลก็จะมีวิธีพิจารณาความอาญาอยู่ ซึ่งแน่นอนแหละครับก็จะมี ไกด์ไลน์ว่า ศาล ไอ ซี ซี นี่จะพิจารณาได้ในกรณีใดบ้าง แต่สิ่งที่โรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมชี้แจงไปเมื่อวันก่อน ที่คุยกับผมทาง ทาง อากาศเนี่ย ก็บอกว่าความจริงเรื่องนี้เนี่ยเขารู้ดีเข้าใจดีแต่ว่าสิ่งที่กำลังต่อสู้อยู่ก็คือว่าประเทศไทยไม่ได้พิจารณาเอาขึ้นศาลไทยเลย เมื่อกระบวนการยุติธรรมในประเทศไม่เกิด ศาลระหว่างประเทศเขาจึงจะรับไปพิจารณานี่คือสิ่งที่ทนายความต่างประเทศกำลังพิจารณาอยู่เป็นช่องทางอีกช่องทางอื่น อีกอย่างที่สองก็คือว่าถ้าหากคณะกรรมการ ยู เอ็น Security Council หรือ คณะกรรมการเรียกว่าสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ สิบห้า ประเทศให้ความเห็นชอบ เกินกึ่งหนึ่งก็คือ สิบห้า ประเทศก็คือ แปด ประเทศให้ความเห็นชอบกรณีเคนยากรณีอูกันดากรณีหลายประเทศเขาก็ทำอย่างนั้นเพราะประเทศเหล่านั้นก็ไม่ได้ให้สัตยาบันต่อ Rome Statute เหมือนกัน ก็เป็นไปได้ ก็เลยถามว่าท่านบอกว่าท่านจะขอตอบมาอีกวันหนึ่งท่านยังไม่ตอบผมมาผมถามไปหลายข้อ ปรากฏว่าท่านคงสื่อสารกับทางรองประธานศาล ไอ ซี ซี แล้วคงจะตอบพวกเรามา อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องไทยกับต่างประเทศเรื่องที่สอง เรื่องที่สามสำคัญกับประเทศไทย เนื่องจากว่ามีข่าวลือไปถึงต่างประเทศเช่นเดียวกันคนก็ถามมา มีการพูดกันในเน็ตบอกว่าขณะนี้ มีกระแสเกิดขึ้นที่เรียกว่าจะมีการคูเดต้าถามผมว่าจริงหรือเปล่า ผมก็บอกว่า เท่าที่ตรวจสอบดูข้อมูลดูวันนี้ มันดูวันต่อวันนะอันนี้ผมตอบเมื่อเมื่อเมื่อเช้าวันศุกร์ก็แล้วกัน ผมก็บอกว่าเท่าที่ตรวจสอบดูดิมีจริง แล้วก็ไม่ใช่กลุ่มเดียวด้วยมีหลายกลุ่ม ที่อยากจะเปลี่ยนอำนาจรัฐ แต่ผมบอกว่าใครจะคิดเปลี่ยนอำนาจด้วยวิธีการรัฐประหารเนี่ยผมก็บอกว่าคุณคิดได้ แต่คุณไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้ไม่สามารถจะนำพาความเจริญ มาสู่ประเทศได้ด้วยวิธีการใช้ กำลังทางทหารไปยึดอำนาจแล้วก็มาทำปู้ยี่ปู้ยำกับประเทศไทย ผมก็ให้ความเห็นว่าอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเป็นการปฏิวัติ ไม่ใช่รัฐประหาร ถ้าเป็นการ revolution เพื่อเปลี่ยนจากเผด็จการเป็นประชาธิปไตยผมว่านั่นคือความหวังของประเทศไทยไม่ว่าใครจะทำถ้าคุณปฏิวัติเปลี่ยนจากเผด็จการเป็นประชาธิปไตย นั่นคือสิ่งที่ชอบแล้วก็ผมผมจะสนับสนุนด้วย ผมก็ให้ความเห็นไปอย่างนั้น ตามข่าวที่ออกไปนี่ผมก็คิดว่าอย่างคุณจตุพรหรือ หรือหลายท่านนะฮะคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็พูดถึงคุณจตุพรเองก็พูดถึงว่า เป็นความพยายามของของคนบางคนบางกลุ่ม ที่พยายามจะสร้างสถานการณ์ก็มี ซึ่งก็จะมีมุมมองคนละมุมระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่าย ฝ่ายค้านเอาอย่างนั้นกันแล้วกัน ผมก็เรียนว่า สองสาม ข่าวเนี่ยเป็น เป็นเรื่องที่ มีความสำคัญกับประเทศเช่นเดียวกันที่พี่น้องประชาชนคงจะให้ความสนใจ ถ้าท่านเรืองไกรจะช่วยกันมอง เรื่องนี้ก่อนก่อนจะไปเรื่อง รายงานของ Human Rights Watch ก็เชิญ
ครับ ถ้าพูด ย้อนย้อนนิดหนึ่ง
เนี่ยหลายเรื่อง
เอ่อเรื่องเรื่องของการชุมนุมของคนไทยหัวใจรักชาติเนี่ย
ครับ
นะครับ ก็ได้ผ่านไปดูเหมือนกัน
จะไปนะ
ว่าก็ก็แวะไปดู ก็เห็นมีคน
คนเยอะไหม
ก็ ไม่ไม่มากนัก
ไม่มากเท่าที่ควรจะมา
นะครับ ก็ถ้าเทียบจาก
พันธมิตรเก่า
ครั้งก่อนที่มาชุมนุมเรื่อง
ที่ทำ
คัดค้านการ ลง เอ็ม โอ ยู ที่หน้ารัฐสภาเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็รู้สึกจะน้อยน้อยกว่า
น้อยกว่านะ
นะครับก็ผ่านไปตอนหัวค่ำ
เห็นท่านจำลองว่าถึงน้อยก็จะไม่เลิก
นะครับ เอ่อก็
ยังสู้ต่อก็
ก็ก็ว่าไป
อืม
นะครับแต่ปัญหาหนึ่งที่ได้คุยกับทาง ฝ่ายผู้ชุมนุมในระดับแกนนำเนี่ยโดยเฉพาะการเรียกร้องให้ยกเลิกเอ็ม
อืม
โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ย ซึ่งเป็นหนึ่งในสามเงื่อนไขเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็ได้ถามว่า ถ้าเรียกร้องให้ยกเลิกก็แสดงว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ชอบใช่หรือไม่ เขาก็แปลกใจ ถามว่าทำไมผมถามอย่างนี้
อืม
ผมบอกว่าถ้ากลับกลับไปดู นะครับว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่ท่านคุณยายสุขุมพันธ์ไปเซ็นไว้เนี่ย
ครับ
มันน่าจะไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ เพราะว่าต้องผ่านรัฐสภาเหมือนกัน เช่นเดียวกับกรณีไอ้จอยคอมมูนิเก้ ตอนสมัยท่าน รัฐมนตรีนพดลนะครับลักษณะคล้ายกันเพียงแต่ว่าไม่ได้ยื่นตีความ
นพดล
เห็นไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าไปเรียกร้องให้ยกเลิกแสดงว่าของที่มีอยู่เนี่ยมันชอบเลย
เป็นประเด็นน่าสนใจ
ไอ้ประเด็นนี้ก่อน นะฮะก่อนที่จะไปอ้างว่าไอ้แผนที่ที่แนบท้ายมามันเป็นหนึ่งต่อสองแสนหรือไม่ผมถามว่าที่มามันชอบหรือไม่
อืม
ทำไมไม่ถามประเด็นนี้ไปก่อน
ท่านเรืองไกรพูดตรงๆก็คือกำลังจะถามว่ามันมีการให้สัตยาบันหรือยัง
อ่ะ ใช่มันต้องผ่านสภาเนี่ย
นี่ยังไม่ผ่านใช่ไหม
ยังไม่ผ่านเมื่อไม่ผ่านเนี่ยนะครับ
ก็ความชอบของ เอ็ม โอ ยูสี่สาม
ความชอบของ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันมันมันมีผลหรือเปล่า
ก็ยังไม่มีผล
ถูกไหมฮะถ้าไม่มีผลเนี่ยคุณจะไปเรียกร้องมาให้ยกเลิกเนี่ยมันมันมันถูกประเด็นไหม
อืม อ่าน่าสนใจ
อันนี้อันอันอันนี้ในในฐานะเรามุมมองนะก็ก็หารือกับเขาเขาก็บอกว่าก็ก็ไปลองดู นะครับ
อืม
อันนี้คือสิทธิเรียกร้อง คือผมเป็นนักตรวจสอบเนี่ยเราเราเราก็จะดูแต่แต่ประเด็นที่บอกว่า
ครับ เข้าใจ ความชอบด้วยด้วยด้วยกฎหมาย
อ่า ความชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่แรกมีมาหรือเปล่า
อืม
นะครับถ้าไม่มีมาก็ต้องยื่นตีความว่ามันโมฆะหรือไม่เหมือนเหมือนกับกรณีเอ่อ เขาพระวิหารนั่นแหละจอยคอมมูนิเก้ถ้าไม่ชอบก็ก็ไปลงต่อไม่ได้
สี่สาม ถ้าบอกว่าสี่สามนี่ ถ้าอ้างอิงกฎหมายอ้างอิงรัฐธรรมนูญก็แปลว่ามันต้องชอบด้วยรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์
ก็ สองห้าสี่ศูนย์มาตราสองสี่สี่หรือไงเนี่ย
สองสี่สี่
ฮะ
สองสี่สี่ก็คือคล้ายๆหนึ่งเก้าศูนย์
ก็ก็คือก็คือหนึ่งเก้าศูนย์นั่นแหละ
ก็คือหนึ่งเก้าศูนย์
ถูกต้อง
นะ
เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้ผ่านกระบวนการ ให้รัฐสภาเห็นชอบก็ต้องถือว่าไม่ชอบมาตั้งแต่ต้น
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้ก็ต้องกลับสู่สถานะเดิม
ชัดเจน
นะครับส่วนประเด็นที่ไปไปยืนยันว่าจะต้องเอาเครื่องบินไปบินแทนที่จะบินวันเด็กไปบินขู่
อืม
เขมรอะไรเนี่ยนะ
อ๋อฮะ
หรือว่าจะไปถอนในเรื่องคณะกรรมการมรดกโลกอะไรเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้ก็อยากจะมองว่าควรจะถามความเห็นประชาชนส่วนใหญ่ด้วย
อืม
อย่ามีทิฏฐิ ยึดมั่นถือมั่นตัวเองเกินไป
นะ นะ
นะฮะโดยโดยเฉพาะกับแกนนำอย่างท่านพลตรีจำลอง
ครับ
นะครับก็ต้องเอาเอาหลักการมาคิดกันหน่อย ใช่ไหม
ดูงานนี้จะเป็นท่านจำลองกับคุณสนธิเป็นหัวหอกอยู่
อ่า ครับก็ก็ไม่เป็นไร
อืม
คือคือหลักการเรียกร้องเนี่ยเราเราถือว่าก็ก็ทำกันมาแต่ว่าการยึดมั่นถือมั่นเกินไปแล้วก็บอกว่าถ้าไม่ได้ไม่เลิกเนี่ย นะครับอันนี้ก็อาจจะค่อนข้างที่จะไม่ฟังคนอื่นหรือเปล่า
อืม
นะครับถ้าจะแฟร์ๆก็คือถ้าถามเสียงของคนส่วนใหญ่ได้หรือไม่
ครับ
ทำประชามติได้หรือเปล่า ใช่ไหมฮะมีคนเห็นด้วยกี่คนมีคนอยากรบไหม
อืม อืม
หรือหรือว่ามีคนที่จะสนับสนุนให้ ทหาร หรือว่ากองกองทัพของพันธมิตรเนี่ยไปเป็นแนวหน้าได้ไหมไปเรียกร้องได้หรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสิทธิ์ที่น่าจะทำได้นะครับแต่ก็อย่าไปปิดทางตัวเองมากเกินไป
อืม อืม คือผมผมสังเกตทั้งสามข้อนี่
อืม
ผมเห็นด้วยกับคำที่ท่านเรืองไกรใช้ว่าปิดทาง
ครับ
นี่ปิดทางเลยนะ
ครับ
ผมกำลังจะพูดว่าไม่ว่าใครก็ตามเป็นรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็น
อ่า
สมัยไทยรักไทยในอดีตพลังประชาชนหรือแม้แต่วันนี้ประชาธิปัตย์ ผมคิดว่าตอบสนองสามข้อนี้ไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
ไม่มีทาง
แล้วก็ไปปิดทางตัวเองก็บอกไม่ชนะไม่เลิก เรื่องของชาติบ้านเมืองเนี่ยมันมันเป็นความคิดของคนกลุ่มหนึ่งเหรอ
หรือเขามีความประสงค์อยากให้เป็นเงื่อนไขให้เกิดการยึดอำนาจ
ฮะ มันก็พลังน้อยไปหน่อย
แทน อืม
นะครับถ้าถ้าดูนะจากการจุดประเด็นขึ้นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาปีที่แล้ว
ครับ อืม
แล้วก็มายี่สิบห้า มกราปีนี้หลัง
ทีนี้เริ่มเปลี่ยนชื่อไปเป็น
ฮะ
คนไทยหัวใจรักชาติ
ครับ
คือไม่ไม่ยอมที่จะใช้ชื่อพันธมิตรแล้วผมเกรงว่า
ฮะ
อาจจะมีอะไรในใจอยู่ เมื่อเป็นอย่างนี้ผมเองรู้สึกว่าดูว่าคณะ ท่านจำลองกับคณะนี่จะงอนๆอยู่หรือเปล่า
ฮะ
คล้ายๆกับว่า เมื่อเป็นผู้ที่สนับสนุนรัฐบาลประชาธิปัตย์ขึ้นมานั่งแท่นแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนหลังก็บอกว่าข้อเรียกร้องหรือความสนใจ ไม่ได้รับจากรัฐบาลเลยในข้อเรียกร้องต่างๆหรือในความร่วมมือต่างๆรวมทั้งโครงการต่างๆรวมทั้งผลประโยชน์ต่างๆ
ฮะ
ผมผมไม่อยากสาธยายตรงนั้น
ครับ
ผมก็เข้าใจว่าคงจะงอนๆเรื่องอย่างนี้อยู่หรือเปล่าหรือว่า
อืม
ต้องการต่อรองอะไรหรือไม่นี่คือคือประเด็นที่ผมผมให้ความสนใจอยู่
ครับ ก็ดูคล้ายๆลักษณะ เหมือนกับ เด็กที่ไม่ได้ของนะครับก็ดูค่อนข้างจะงอแงงอแงนะฮะ
<laughs> นี่ไงผมใช้คำว่างอนๆ
อ่า
เหมือนกับเด็กที่ไม่ได้ของใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะเหมือนกับลูกที่บอกว่าพ่อแม่อยากได้อย่างนั้นไม่ให้ซื้อให้ก็ลงไปดิ้นว่าหนูไม่เอาแล้วหนูไม่กินข้าวแล้วนะฮะ
พอเขาจะให้เอาตอนนี้ก็ว่า
ไม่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 ได้ของหนูก็ไม่กินข้าวไม่ชนะไม่เลิกเนี่ย
ความจริงพันธมิตรก็คุ้นเคยกับคุณกสิทธิ์พิรมนะ เพราะเรื่องทั้งสามเรื่องเนี่ย
มาก อ่า
เรื่องทั้งสามเรื่องเนี่ย เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณกสิทธิ์พิรมโดยตรง
ครับ
ความจริงคุณสนธิเองกับคุณกสิทธิ์นี่ก็อย่างนี้เลย
อ่า
คุณจำลองก็ด้วยคุณสุริยไสยก็ด้วยใครต่อใครในพันธมิตรเนี่ยผมก็คิดว่าคุณกสิทธิ์นี่คือคนของพวกคุณเอาไว้ง่ายๆนะ
ครับ ครับ
ก็ลองเจรจาลองพูดคุยกันดูสิ
อืม
หรือว่าวันนี้ไม่ใช่แล้วหรือยังไงหรือว่าพันธมิตรแตกแล้ว
อ่าวันวันวันนี้ก็ขึ้นเวทีใส่กันไปใส่กันมาเดี๋ยวเหมือนกับจะไม่เผาผีกันแล้วใช่ไหมฮะเออเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะไอ้ไอ้แนวทางเนี่ยมันถ้าแนวทางทางธรรมเนี่ยนะ
ใช่ไหม เออ
ไอ้คำว่าอภัยทานเนี่ยมันต้องเอามาใช้บ้าง ใช่ไหมอันนี้เนี่ยมันมันใช้อารมณ์เนี่ยใช่ไหมใช้โทสะ ใช่ไหมโทสะสมัยก่อนเนี่ยคุณรักกันชอบกันคุณมีโมหะเหรอคุณหลงกันขนาดนั้นเลยนะพอพอไม่ถูกใจคุณเอาคุณนะคุณเอาความโกรธความพยาบาทมาพูดจาฆ่าฟันกันอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันมันไม่ควรจะเป็นวิถีของประชาธิปไตย
ผม ผมก็คิดว่าท่านจำลองเอง ท่านจำลองเองท่านก็ปฏิบัติธรรมมานานนะ
ฮะ
อยู่กับท่านโพธิรักษ์มา
ฮะสมณโพธิรักษ์ฮะ
ผม สำนักโพธิรักษ์เนี่ยวันนี้ไม่แน่ใจว่ามันครบสามสิบปีหรือยังผมผมก็ไม่แน่อาจจะมากกว่านั้น
ครับ
ซึ่งถ้า ถ้าขนาดนั้นเนี่ยผมคิดว่าเกือบตรัสรู้แล้วมั้ง
ฮะ
แต่ก็ยังยังอย่างนี้อยู่เนี่ยยังเป็นเด็กไม่ได้ขนมอยู่เนี่ยผมผมดูว่ามันมันยังไงยังไงอยู่
ครับ
ก็อยากให้ทบทวนเรื่องนี้แต่ไม่รู้จะคุยกับใครอย่างไร
ก็ก็ก็ดีนะฮะคือคือถ้าทบทวนได้แล้วก็คือในหลักการที่เรียกร้องเพื่อส่วนรวมเนี่ย เป็นเรื่องที่มีสิทธิ์ที่ทำนะครับแต่เมื่อเรียกร้องไปแล้วเราก็ต้องฟังเสียงของส่วนรวมว่า
อืม
เขาเอากับสิ่งที่เราเรียกร้องด้วยหรือไม่ นั่นแปลว่าเสียงสะท้อนกลับมาเนี่ยนั่นแปลว่าจุดติดไหม
แย่ อืม
ฝ่ายชุมนุมเนี่ยประชาชนออกมาเอ้ต้องการอย่างนั้นหรือเปล่า
อ่า
ชาวชาวบ้านที่ทำมาหากินในพื้นที่เขาเอาด้วยหรือไม่ ใช่ไหมเขาเห็นหรือเปล่าว่าเอ๊ะไอ้แค่แผ่นหินชักธงขึ้นมาเนี่ยโอ้จะเป็นจะตายอะไรเนี่ยผมว่าถ้าเกิดมีไอ้คนกัมพูชาคนหนึ่งมันขับรถแล้วมันปักธงชาติไทยวิ่งในกฎไอ้ชาติเขมรเขาเนี่ยนะ
ครับ อืม
แล้ววิ่งรอบอนุสาวรีย์เราคงเต้นกันตายเลย
ใช่ไหมอืม
ถูกไหมฮะอันนี้ต้องมีเหตุและผล แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็
ผม อ่า
รัฐบาลเองเนี่ยก็ต้องกล้าที่จะ มาตอบเหมือนกับบอกว่าเอ๊ะถ้าพันธมิตรบอกยกเลิกบอกเอ้ยคุณมาให้ผมยกเลิกไงผมต้องพิจารณาก่อนว่ามันตราโดยชอบหรือไม่ก่อน
ครับ
ซึ่งรัฐบาลก็ไม่มีความกล้าพอแต่พยายามจะผลักเรื่องนี้นะฮะมาให้สภาว่าไปให้สัตยาบันเหมือนกับที่เรากำลังพูดเรื่องภาคีผมบอกว่าของที่มันไม่ถูกเนี่ยเราให้สัตยาบันได้ไง
ครับ
ถูกไหมฮะอ่าไอ้ไอ้ประเด็นนี้
น่าสนใจ ท่านประเด็นท่านท่านเรืองไกรพูดประเด็นที่สำคัญมากเรื่องสัตยาบันกับ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม
ครับ
ถ้าพันธมิตรฟังอยู่ก็อาจจะเอาเรื่องนี้ไปขบคิดแล้วก็อาจจะเป็นประเด็นใหม่ก็ได้ ว่าเรื่องนี้ไม่ชอบ ไม่ได้ให้สัตยาบัน
ครับ
รัฐสภาไทยตัวแทนประชาชนไม่เคยรับรู้เลย
อืม ครับ
ว่าไปตกลงกันว่ายังไง
จะไปยกเลิกก็ไม่ได้
จะไปยกยกเลิกก็ไม่ได้
ยกเลิกแสดงว่ามันชอบเนี่ยเราไปยกเลิกอ่า
ตรงนี้ก็เป็นประเด็น เมื่อพูดเรื่องนี้แล้วนี่ผมผมเรียนอย่างนี้มีเรื่องที่สำคัญกว่านั้น แล้วก็เป็นประเด็นที่จะสามารถนำไปต่อสู้ได้ในอนาคตด้วยซ้ำไป กรณีไทยกัมพูชาผมต้องเรียนพี่น้องประชาชนไทย พี่น้องประชาชนกัมพูชาที่ฟังกับผมอยู่ ว่าเราเป็นเพื่อนกันประเทศเดียวกันนะ ย้อนไปรัชกาลที่สาม สี่ ห้านี่เราเราไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เราคือคนเผ่าพันธุ์เดียวกันอยู่ด้วยกันอาจจะมีภาษาที่แตกต่างกันซึ่งในประเทศไทยมันก็แตกต่างอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ผมก็พูดไม่เหมือนกับภาษาที่จะนะสงขลาก็ไม่เหมือน คนที่แถวอำเภอปายกับผมก็พูดไม่เหมือนกัน คนที่ แม้แต่ภาคอีสานด้วยกันผมกับคนเมืองเลยก็พูดไม่เหมือนกันคนที่สุรินทร์ศรีสะเกษกับผมก็พูดต่างกันเพราะภาษาพูดไม่ใช่การแยกชาติการแยกเผ่าพันธุ์แต่เป็นเพียงภาษาถิ่นที่เขาเรียกไดอะเล็กในการที่จะทำให้สื่อสารกันระหว่างคนในแต่ละกลุ่มชนเท่านั้นเอง ผมจึงเรียนว่าเรื่องที่เราควรจะพิจารณาใหญ่โตก็คือเราเองไม่เคยทะเลาะกับกัมพูชา เราเคยทะเลาะกับฝรั่งเศสเท่านั้น ในเรื่องชายแดนในเรื่องพรมแดน กับกัมพูชาเนี่ยก็คือว่าฝรั่งเข้ามาขีดเส้นให้ ตามมหาอำนาจเขาเขามีปืนเขามีรถถังเขามีเครื่องบินรบเราสู้เขาไม่ได้เราก็อาจจะยอมยอมไปตอนนั้นแต่สิ่งที่เขาควรจะคืนให้เราหลังสงครามโลกที่สองก็คืออธิปไตยเหนือความจริงเหนือทั้งลาวเหนือทั้งกัมพูชานะ ถ้าไปดูสนธิสัญญา โตเกียว โอ้โหสอง สองสี่แปดสี่ท่านผู้ชม สองสี่แปดสี่เนี่ย ขณะที่ไทยกำลังรบกับอินโดจีนเนี่ยผมคิดว่าสนธิสัญญาตัวนั้นมันชัดเจนว่า วันนี้ถ้าเป็นไปตามนั้นเนี่ยปราสาทพระวิหารแม้แต่จังหวัดพระตะบองเสียมราชศรีโสพลเลยไปเกือบชิดแม่น้ำโขง เป็นของประเทศไทย อันนั้นคือสิ่งที่ไทยควรจะได้ตอนสงครามโลกครั้งที่สองเลิก แต่บังเอิญว่าตอนนั้นมันมีเกี่ยวข้องกับเรื่องเสรีไทยกระมัง ว่าเราได้อยู่ฝ่ายญี่ปุ่นพูดง่ายๆนะฝ่ายญี่ปุ่นฝ่ายเยอรมันแล้วเรากลับตาลปัตรไปอยู่ฝ่าย ไปอยู่ฝ่ายอเมริกาฝ่ายอังกฤษมันก็เลยมีการพลิกไป แทนที่ฝรั่งเศสจะคืนอธิปไตยให้เราเหนือลาวเหนือ กัมพูชาแต่กลายเป็นคืนให้เอกราชกับประเทศเหล่านั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ควรจะกลับไปที่สนธิสัญญาระหว่างไทยกับฝรั่งเศสเมื่อปี สองสี่แปดสี่ คืออนุสัญญาโตเกียว เดี๋ยวเรื่องนี้มีความสำคัญครับก็เป็นข้อคิดให้ว่าอย่างน้อยที่สุดผมไม่ได้ไปคัดค้านประเด็นไม่ได้ไปเห็นด้วยกับ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ทุกประเด็นถ้าหากพันธมิตรฟังอยู่ก็ช่วยกรุณาทบทวนตรงนี้แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมเองไม่ได้เห็นด้วยกับหนึ่งต่อสองแสนนะ ถ้าไปดูสนธิสัญญาโตเกียวเนี่ยมันมันมันไม่ได้เกี่ยวตรงนี้ไม่ได้มีตรงนี้ไว้ อันนี้ก็คือข้อเสนอใหม่ที่อาจจะน่าสนใจทั้งเรื่องสัตยาบันที่ท่านเรืองไกรพูดทั้งเรื่อง อนุสัญญาโตเกียวอย่างที่ผมนำเสนอถ้าหากพันธมิตรจะนำเรื่องนี้ไป ไปศึกษา แล้วก็หาข้อสรุปก็อาจจะเป็นความเห็นใหม่ที่ดีกว่าแต่ยังไงก็ตามไปไล่เขาอย่างนี้ไม่ถูกต้องเจรจากัน เอ็ม โอ ยู ดีตรงที่ว่ามันมีคณะกรรมการมาพูดคุยกันสองฝ่ายเท่านั้นเอง
ครับ อ่า
รักษาตรงนี้ไว้ดีกว่าขอพักสองนาทีเดี๋ยวกลับมาคุยต่อสักครู่ครับ สลิมเฮอร์บอลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดเจ็ดวันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่
ถ้าคุณต้องการให้วันหยุดวันพักผ่อนของคุณเป็นวันพิเศษ ถ้าคุณต้องการสัมผัสกลิ่นอายของธรรมชาติ สดชื่นกับอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางสายหมอกยามเช้า สนุกสนานกับการล่องแก่งพายเรือคายักและอีกสารพัดกิจกรรมยามบ่าย ดื่มด่ำกับบรรยากาศโรแมนติกแสนประทับใจยามเย็น ทุกช่วงเวลาของคุณมีค่าสำหรับเราที่หลุพยารีสอร์ท หลุพยารีสอร์ท รีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บ้านพักหลากสไตล์หลายขนาด ห้องประชุม ห้องสัมมนา ห้องจัดเลี้ยง หลุพยารีสอร์ท พร้อมจะรองรับทุกความต้องการ